ปริศนาธรรมหลังความตาย ฉบับไตรภูมิ ท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับ ศาสตร์เดือนสิบที่ผ่านมา หลายท่านเดินทางไปวัด บำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศล ตามวัดวาอารามต่างๆ ใกล้บ้านของตน หลายท่านเหลียวหลังแลหน้า อาจจะเห็นภาพจิตรกรรมฝาผนังวัดหนึ่งในปริศนาธรรมที่โดดเด่นนั่นก็คือไตรภูมิ ท่านผู้ฟังครับเรื่องไตรภูมิ เป็นเรื่องที่นับถือกันแพร่หลายมาตั้งแต่โบราณกาล ถึงเขียนไว้ตามฝาผนังวัด และเขียนจำลองลงไว้ในสมุด มีมาตั้งแต่ครั้งกรุงเก่ายังปรากฏอยู่จนทุกวันนี้ ไตรภูมิแปลว่าแดนสาม ซึ่งแยกเป็นกามภูมิ รูปภูมิ และอรูปภูมิ สัตว์ทั้งหลายเกิดมาย่อมเวียนว่ายตายเกิดในสามภพนี้ กามภูมิคือแดนที่ข้องอยู่ด้วยกาม ตัณหายังมีความโลภโกรธหลง ดิ้นรนละคนอยู่ด้วยเรื่องอยากอยากใคร่ใคร่รักรักมีสุขมีทุกข์ สัตว์ไปเกิดเป็นสัตว์นรกในแดนนรก ไปเกิดเป็นเปรตในแดนเปรต และไปเกิดเป็นยักษ์มารในแดนอสูร สามแดนนี้เรียกว่าอบายภูมิ คือแดนอันเป็นทุกข์เดือดร้อนมาก สัตว์ไปเกิดเป็นคนในแดนมนุษย์ และเกิดเป็นเทวดาบนสวรรค์หกชั้นแรกของชั้นฟ้า คือชั้นจาตุมมหาราชิกาเป็นชั้นต่ำที่สุด ชั้นนี้เป็นที่อยู่ของท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ ถัดไปถึงสวรรค์ชั้นดาวดึงส์อันเป็นที่อยู่ของพระอินทร์นายเทวดา แล้วถึงชั้นยามาชั้นดุสิต ชั้นนิมมานรตีและชั้นปรนิมมิตวสวัตตี รวมเป็นสวรรค์ชั้นฟ้า สวรรค์ชั้นฟ้าหกชั้นนี้ รวมกันกับแดนมนุษย์ด้วยกันก็เป็นเจ็ดแดน เรียกว่าสุคติภูมิคือแดนมีสุข เมื่อรวมเข้ากับอบายภูมิแดนมีทุกข์สี่แดนด้วยกันก็เป็นสิบเอ็ดแดน จัดเป็นกามภูมิอันเป็นแดนทะเยอทะยาน เกี่ยวข้องอยู่กับเรื่องกาม จึงเรียกว่ากามภูมิ ท่านผู้ฟังที่เคารพโลกหลังความตายนั้นก็คือภพภูมิ คือโลกอันเป็นที่อยู่ของสัตว์ จะเรียกว่าภพ จะเรียกว่าสภาพ หรือจะเรียกว่าภาวะชีวิตก็ได้ทั้งนั้น ทั้งนี้เพราะเน้นสภาพแวดล้อม หรือภาวะของอัตภาพที่สัตว์ไปอยู่ตามสภาพของตน เช่นภพของมนุษย์ย่อมมีแผ่นดิน มีภูเขา มีทะเล มีแม่น้ำ โดยที่ตัวมนุษย์เองมีหนึ่งหัว หนึ่งตัว สองแขน สองขา ยกตั้งขึ้นได้ ด้วยกระดูกสันหลังอันแสดงสภาพสัตว์ชั้นสูง โดยคร่าวๆแล้ว มีภพอยู่สามระดับ รวมเรียกว่าไตรภพ ได้แก่ หนึ่ง กามภพ ภพของผู้ที่ยังเสวยกาม หมายถึงสภาพต่ำสุดตั้งแต่สัตว์นรก ไล่มาถึงสัตว์เดรัจฉาน เปรต มนุษย์ เลื่อยไปจนกระทั่งสูงสุดคือเทวดา ผู้ยังพัวพันกับเรื่องรักรักใคร่ใคร่ รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ สอง รูปภพ ภพของผู้ที่เข้าถึงฌาน หมายถึงสภาพของผู้พ้นจากภพอันเกือกกลั้วด้วยกาม เพราะมีสมาธิจิตตั้งมั่นถึงระดับฌาน พวกนี้จะมีรูปกายทิพย์ที่สุขุมยิ่ง สุขุมและประณีตขนาดที่ว่าผัสสะภายนอกทั้งปวง แผ่วเบาจนไม่อาจทำให้รู้สึกรู้สาว่าติดใจแต่อย่างใด พวกเขาพึงมีใจพึงมีชีวิตเพื่อเสพสุขอันเป็นภายในจากสภาพฌานจิตอันยิ่งใหญ่ล้ำลึกเกินจินตนาการ ท่านผู้ฟังครับพระมหาเถระที่ภาวนาอยู่ตามถ้ำก็อาจจะเข้าถึงรูปภพก็ได้ ไม่มีใครสามารถรู้ได้ สาม อรูปภพคือภพของผู้ที่เข้าถึงอรูปฌาน หมายถึงสภาพของผู้พ้นจากความมีรูป เพราะสมาธิจิตก้าวล่วงการสำคัญในรูปทั้งปวง พวกนี้รู้สึกในอีกระนาบหนึ่ง ซึ่งเหนือกว่าสุขอันเป็นทิพย์ ผู้ฟังครับภูมิแห่งจิตวิญญาณมีสี่ระดับคือ หนึ่ง กามาวจรภูมิ เป็นภูมิที่จิตยังข้องแวะอยู่กับกามคุณ เรื่องเสพสัมผัส รักลักไข้ไข้ใต้สะดือ หู ตา จมูก ลิ้นกายใจ อย่างใดอย่างหนึ่งหรือทั้งหมด สอง รูปาวจรภูมิเป็นภูมิที่จิตยึดเอารูปธรรม เช่นลมหายใจ สีสัน เป็นตัวตรึงจิตให้ตั้งมั่นถึงฌาน สาม อรูปาวจรภูมิเป็นภูมิที่จิตกำหนดเอานามธรรม เช่นอากาสธาตุ เป็นตัวตรึงจิตให้ตั้งมั่นถึงฌาน สี่ โลกุตตรภูมิเป็นภูมิที่จิตที่เคยเห็นแจ้งว่ารูปธรรมนามธรรมไม่ใช่ตัวตน และความเห็นนั้นจะต้องเหนี่ยวนำจิตถึงฌาน ประจักษ์แจ้งว่านิพพานมีจริง พ้นสภาพการมีการเกิดทั้งปวง ท่านผู้ฟังที่เคารพจะเห็นว่าภูมินั้นจำแนกออกมาได้มากกว่าภพ ทั้งนี้ก็เพราะหลายภพสามารถเป็นที่อยู่ของภูมิจิต ระดับโลกุตระได้นั่นเอง สังสารวัฏมิได้มีที่อยู่เฉพาะสำหรับพระอริยบุคคลเท่านั้น เว้นแต่อบายภูมิแล้ว พระอริยเจ้าปรากฏอยู่ได้ทั้งสิ้น ไม่ว่าในโลกมนุษย์นี้ ในโลกสวรรค์ และโลกพรหม ชี้ให้เห็นชัดๆก็คือ พระอริยเจ้าสามารถอยู่ได้ทุกภพทุกภูมินั่นเอง และที่คนไทยส่วนใหญ่มักเรียกว่าภพภูมิควบคู่กันนั้น ขอให้ทราบว่าเป็นภาพรวมของช่องชั้นที่อยู่ทั้งลักษณะกายและระดับจิตในระหว่างเวียนว่ายตายเกิดนั่นเอง โดยมากจะนึกเหมารวมๆได้เพียงโลกมนุษย์ในฐานะระดับที่ตนเป็นอยู่ เห็นว่าชาติปัจจุบันเป็นอย่างไร ชาติหน้าก็คงราวๆเดียวกันนั่นเอง ท่านผู้ฟังที่เคารพการสื่อสารข้ามภพภูมิมีจริงหรือไม่ สามารถสื่อสารได้จริงครับท่านผู้ฟัง ชี้ให้เห็นชัดๆ ผู้ที่ฝึกสัตว์สามารถสั่งสัตว์ให้ทำสารพัดทุกสิ่งได้ แม้แต่ลิงชิมแปนซีก็แสดงให้เห็นว่าเข้าใจภาษามนุษย์เป็นคำคำ สามารถเลือกตัวอักษรมาผสมเป็นคำเพื่อสื่อสารง่ายๆกับผู้ฝึกได้ และผู้ฝึกสัตว์หลายคนก็อ้างว่าตนสามารถคุยกับสัตว์รู้เรื่องเป็นอย่างดีเพียงเห็นภาษากายหรือวิธีส่งเสียงของพวกมัน การรับรู้ของสัตว์ในแต่ละภพแตกต่างกันมากหรือน้อย ต้องตอบว่ามากอย่างเกินกว่าที่เรา จะจินตนาการถูก อย่างเช่นสุนัขได้ยินเสียงที่มีความถี่สูง เกินกว่าแก้วหูมนุษย์จะสามารถรับรู้ได้ และนอกจากจะมีความรู้ทางวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ คนเราจะไม่ทราบเลยว่ามดมีสองตาก็จริง ถ้าว่าตาแต่ละข้างประกอบด้วยตาย่อยๆอีก การเห็นผ่านประสาทตาของพวกมันจึงเกินกว่าที่เราจะนึกให้ออกว่าเป็นอย่างไร ท่านผู้ฟังครับหมู่สัตว์อื่นก่อกรรมดีชั่วได้หรือไม่ ต้องตอบว่าบางจำพวกก็ก่อกรรมได้เช่นสุนัขบางตัวที่ถูกฝึกแล้วอย่างดี สามารถช่วยชีวิตคนได้ แมวบางตัวได้ชื่อว่าเป็นแมวอันธพาล เพราะไล่กัดแมวตัวอื่นแบบนักเลงโต พฤติกรรมเหล่านี้มิได้อาศัยสัญชาตญาณ แต่ต้องมีแรงขับดันจากเจตนาซึ่งเป็นอาการทางจิตและปรุงแต่งจิตให้เป็นกุศลหรืออกุศลได้มาก แต่สัตว์บางจำพวกก็ก่อกรรมไม่ได้ เช่นมดที่เอาแต่ขนของท่าเดียว ท่านผู้ฟังที่สดับรับฟังเกี่ยวกับภพภูมิ อาจจินตนาการเปรียบเทียบได้ว่าสังสารวัฏนั้นเสมือนคุกแต่ละภพแต่ละภูมิคือกรงขัง ซึ่งก็มีกรงขังสำหรับพวกมีโทษมาก และกรงขังสำหรับพวกที่มีโทษน้อย จะต่างจากกรงขังในโลกก็ตรงที่เมื่อใครเข้าสู่ภพภูมิไหน จะมีการรื้อฟื้นเพื่อพิจารณาคดีย้อนหลังกันใหม่หรือไม่ ใครเข้าไปรับกรรมในภพภูมิใด ก็ต้องติดอยู่ในภพภูมินั้นไปจนกว่าจะถึงกำหนดโทษตามเหตุที่ก่อมา ท่านผู้ฟังที่เคารพ การแหกคุกออกจากสังสารวัฏพอมีให้เห็น เช่นการฆ่าตัวตาย หนีจากสภาพความเป็นมนุษย์ไป แต่ว่านั้นเปรียบเหมือนการเพิ่มโทษให้ตัวเองโดยพาตัวเองไปอยู่ในสถานที่ลำบากกว่าเดิม และคุกก็ไม่จำเป็นต้องมีผู้คุมขัง คอยไล่ล่าลากคอนักโทษกลับมาให้เหนื่อยแรง เนื่องจากพ้นเขตกักขังเดิมออกไปแล้ว ก็เป็นแดนเชื่อมต่อกับเขตกักขังใหม่ ราวกับสังสารวัฏเป็นทัณฑสถานที่ไร้ทางออกอย่างสิ้นเชิง เราทุกคนต่างเป็นนักโทษประหาร โดยมีความผิดสถานเดียวกันคือไม่รู้ทางออกและมัวแต่ติดใจเครื่องล้อในคุกกันอยู่นี่เอง คุกแห่งนี้ประหารด้วยการเอาเข้าแล้วลบเครื่องทรงจำเปลี่ยนแดนกักขังเสียใหม่ ใช้กลอุบายพิสดารล่อใจให้หลงวนติดใจอยู่กับการโดนประหารเรื่อยไป ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ มนุษย์เป็นสัตว์รักสนุกชอบกอบโกยความสุขเข้าหาตัว ดังนั้นความสุขจึงเป็นแรงผลักดันให้ก่อกรรม อันจะนำไปซึ่งวัตถุบำเรอสุข ซึ่งบางครั้งก็เป็นกุศลกรรม บางครั้งก็เป็นอกุศลกรรม เมื่อมนุษย์ก่อกรรมอันใดไว้มาก กรรมนั้นย่อมพาเข้าไปสู่ภพอันสมควร ถ้าน้ำหนักกรรมเอียงไปทางดี ก็ล่องหนไปในทางที่ดีกล่าวคือสวรรค์ ถ้าน้ำหนักกรรมเอียงไปทางชั่ว ก็พุ่งหลาวลงนรกกัน อันเป็นภพใหม่ให้ผัสสะเย็น หรือผัสสะร้อนเป็นทวีคูณ ตั้งแต่อุบัติขึ้นในภพนั้น จวบจนถึงเวลาจุติใหม่นั่นเอง ขอบพระคุณทุกการติดตาม ขอบพระคุณทุกการรับฟัง สำหรับวันนี้สวัสดีครับ